มั่ว
มั่วก่อนเลยฮะ
ใช่ แต่ก่อนจะมั่ว ต้องนึก ว่าจะเป็นอะไร
สกิลนึกว่าจะเป็นอะไร
ไก่
ลีลาการสะบัดพู่กันของเด็กชายตัวเล็กตรงหน้าดูเผินๆเหมือนการวาดมั่วตามคำพูดของเจ้าตัว แต่แท้จริงแล้วทุกเส้นต้องคิดนำมาก่อน แล้วค่อยต่อยอด ให้กลายเป็นรูปไก่ รูปสัตว์ หรือภาพที่คนดูคาดไม่ถึง จนผู้ชมรอบวงยืนมุงด้วยความประทับใจ ที่เห็นคือตอนวัย 5 ขวบ แต่กลับควบคุมจินตนาการและเส้นสายได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือน้องสกิล ปนัดธรฟักทอง ศิลปินจิ๋วที่หลายคนจับตาผ่านปีใหม่มาอายุเข้า 6 ขวบแล้ว ผ่านการจัดนิทรรศการมา 2 ครั้งในปีก่อน รวมถึงออกงานแฟร์กลางห้าง Bangkok Illustration Fair 2025 โชว์วาดสดสร้างความประทับใจท่ามกลางศิลปินรุ่นพี่ สังเกตจากผลงานที่นำมาแสดง คือเมื่อก่อนวาดภาพสีสดใสเพื่อประกอบเรื่องเล่า วันนี้เปลี่ยนแนวเล่นกับเส้น ลดทอนรูปทรง เรียบง่ายแต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราว
ใช่ตัวเล็กจิ้วเดียวแต่ว่าเงายังใหญ่
เช่นภาพเด็ดที่พี่วิบบุรพเดชะแห่ง Happening จับจองเป็นเจ้าของ ไม่ใช่รูปแมวกลับหัวนะคะ แต่คือเงาขนาดยักษ์ของเจ้าแมวตรงมุมขวาของภาพนั่นเอง
ตัวเองบ้านตัวเองเลี้ยงแมว
กี่ตัว
1 ตัว
แต่พี่เห็นมีแมวตั้ง3ตัว
มันวิ่งอะดิ
มันวิ่งใช่ไหม
ใช่ก็เลยเห็น3ตัว
เห็นแบบปุ๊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 บหลายตัวติดกัน
ใช่
โอ้โห นี่คิดเก่งมากเลยเนี่ย สกิลทำไมชอบวาดรูป
เพราะว่า ตอนแรกก็ ไม่ได้วาดสวยมากหรอก
ครับ
วาดส่งไปให้สำนักพิมพ์ผีเสื้อ
ครับ
ก็เลยได้วาดต่อเรื่อยๆเลย
อื้อหือ แต่ตอนนี้วาดสวยมากไหม
สวย
<laughs> อ่ะแล้วน้องสกิลโตขึ้นอยากเป็นอะไร
นักวาดรูป
อุ๊ยอันนี้คิดแล้ว
ใช่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าวาดรูปเก่ง
โอ้โห
ไม่ได้ใช้ปากการ่างเส้นก่อน
ครับ
คือทำไปเลย
อ๋อ
คือทำเส้นไปเลย
ครับ โอ้สกิลแล้วอยากรู้ว่าวาดรูปนี่มันยากตรงไหนอ่ะ
ยากตรงที่ต้องใช้จินตนาการเยอะ
ครับ
เส้นทางศิลปะของน้องสกิลเริ่มตั้งแต่อายุ 2 ขวบ ที่ทางบ้านจำกัดการดูทีวีและสมาร์ทโฟนทำให้ในวัยใส่แพมเพิร์สเขาจับสีเทียนขีดเขียนบนกระดาษแผ่นใหญ่ที่พ่อแม่วางไว้ให้ จนพัฒนามาสู่งานวาดภาพประกอบหนังสือของตัวเอง โดยมีแรงสนับสนุนหลักจากศิลปินแห่งชาติมกุฎอ่อนฤดี บรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ผีเสื้อ ที่สกิลเรียกคุณตา เห็นแววทั้งด้านเล่าเรื่องและการวาดภาพ ช่วยชี้ทางให้จริงจังกับงานศิลปะ แม้พ่อแม่ไม่ได้เป็นศิลปิน แต่เลือกเลี้ยงลูกด้วยแนวคิดไม่เดินนำ ไม่กำหนดอนาคต แต่เปิดพื้นที่ให้สกิลได้เรียนรู้ skill จากรอบตัว เช่นธรรมชาติของนครสวรรค์ ทั้งไก่แถววัด ช้างที่สวนสัตว์ หรือแมวที่เลี้ยงอยู่ในบ้าน ล้วนอยู่ในผลงานจากฝีแปรงบริสุทธิ์ที่เกิดจากการปล่อยให้เขาเป็นตัวเอง
ก็จะมีแค่ตอนเขาประมาณ2ขวบอะค่ะ
ค่ะแม่
แล้วก็เอาสีเทียนวางไว้แล้วก็แปะกระดาษแผ่นใหญ่ๆไว้ที่ฝาผนังให้เขาไว้เล่นน่ะค่ะ <chuckles>
ถ้าเขาบอกเขาจะอะไรนะวาดแบบมั่ว
วาดมั่ว
วาดแบบมั่วๆ
ๆเขามั่วแบบมั่วๆแล้วมองเป็นอะไรก็อันนั้น อันนั้นไม่ได้เสียนะเดี๋ยวเขาอีก
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็ต้องไปคิดเขาคิดอยู่
ใช่ค่ะ <chuckles>
ใช่เขาไม่ได้เสียนะแต่แค่เขายัง มัน
ๆคิดไม่ออกตอนนี้ไม่ออก
ใช่ต้องออกไปอีก 2-3 วัน
บางทีก็ หมุนกระดาษไปมา กลับด้านไปมา
เขาต้องมีเวลาอยู่กับกระดาษ
แล้วก็เขียนเส้นเติม
อา ครับ
ทุกอย่างก็แล้วแต่เขาเลยค่ะไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องเป็นนั่นเป็นนี่ ก็แล้วแต่ว่าเขาอยากจะทำอะไรที่แบบมีความสุข ตอนนี้เขาก็มีความสุขกับการ
ใช่ไหม
<chuckles>
วาดรูป
ขายของ
<chuckles>
ก็
ใช่ไหมคุณพ่อ
ไม่ขอเดินนำอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ผมไม่อยากให้เขา เป็นอย่างที่ผมหวังไงผมอยากให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็นแล้วเราอยู่ข้างหลัง
โอ
ค่ะแค่
้
ปล่อยเขาไปดีกว่าใช่
เป็นคนดีก็พออะค่ะ <chuckles>
สำหรับครอบครัวนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่การผลักดันให้ลูกเก่งเร็ว แต่คอยประคองให้เขาเรียนรู้อย่างมีความสุข การพาน้องสกิลออกงานแฟร์ศิลปะ ไม่เพียงช่วยเปิดโลกด้านการสื่อสาร ได้เจอสื่อและเพื่อนใหม่ แต่ยังเป็นสิ่งที่เด็กชายชื่นชอบ แถมยังสร้างความภูมิใจ ได้ขายผลงานจนขออวดหน่อยว่าเก็บเงินช่วยที่บ้านได้แล้ว
เยอะเวอร์
กี่บาทกี่บาท
หลาย บาทเลย อันนี้แค่50 บาทเองอะอันละ50 บาทเนี่ยก็ดูดิเนี่ย
หรอโอ้ราคาดี สกิลแล้วขายแล้วเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
เอาเงินไปเที่ยว
ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เหรอ
ใช่แล้ว
ดีมาก <chuckles>
ขณะเดียวกันก็ไม่ปล่อยให้หมกมุ่นกับการวาดรูปเพียงอย่างเดียว มีตารางวาดภาพวันเว้นวัน และสลับกิจกรรมด้วยการเล่นบอร์ดเกม ฝึกการคิดวางแผนและตรรกะ คู่ไปกับความคิดสร้างสรรค์ เพราะเป้าหมายไม่ใช่ศิลปินอัจฉริยะ แต่คือเด็กคนหนึ่งที่ได้เติบโตในแบบที่เขาเลือกเอง กริษฐาดีมีปฏิรบ และโลกศิลปะ ThaiPBS รายงาน